เติมหน่อย หรมแปลว่าหารร่วมมากเนาะ
ใช่
เวลาที่เราเจอโจทย์อะไรที่มันบอกว่าเอามากๆ เอามีการหารแล้วขอว่าไม้ยาวที่สุดมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยใช้หรม ทีนี้มันโจทย์บางตัวบอกว่าเอาหรมไปหารแล้วมันเหลือเศษอะ ไอเศษที่เหลือเนี่ยในที่นี้ให้เป็น x เนี่ย เวลาที่เราคิดก็คือให้เอา x ไปลบเลขแต่ละตัว เพราะว่าคำว่าเหลือเศษเพราะว่ามันมีเกินไง มีเกินก็เลยต้องเอาไปลบออกนะฮะ หรือจะจำเล่นๆว่ามากเกินไปก็ลบออกไป อย่างนี้ก็ได้นะ อันนี้เป็นเทคนิคการจำเฉยๆ จำเล่นๆ แต่ถ้าเราเข้าใจไม่ต้องจำก็ได้ ส่วนคอรนอคืออะไร คอรนอคือคูณร่วมน้อย อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีหาตัวร่วมหน่อยสิ แต่อยากได้เลขน้อยๆ เช่น การบวกลบเศษส่วนอย่างเงี้ย เศษส่วนบวกลบแล้วเลขเยอะมันคิดยาก อยากได้น้อยใช้คอรนอ โอเคป่ะ บอกว่ามีการตีระฆังตีพร้อมกันครั้งถัดไป คำว่าครั้งถัดไปนี่ถัดไปนานหรือสั้น
เออ
ถัดไปก็คือสั้นที่ติดติดจริงไหม
ไม่บอก
เออ ต้องใช้คอรนอ โอเค ทีนี้ถ้าเกิดคอรนอถามว่าเหลือเศษอะเหลือเศษ y ให้เอา y ไปทำอะไร ก็ต้องเอา y ไปบวกที่ตัวที่เป็นตัวคอรนอเองเลย ใช่ หรือริวอาจจะจำว่า เฮ้ย น้อยเกินไปก็เอาไปบวกที่คอรนอมาจากคูณร่วมน้อย โอเคไหมโอเค อ่ะ เคลียร์ละ เดี๋ยวต่อไปถ้าเจอโจทย์อย่างนี้ก็ทำได้ถ้ารูปที่สองมีกี่ลูก
อืมสี่
สามดูยังไงสิ เนี่ย ดู เนี่ย เห็นป่ะ เห็นสามป่ะ
ไม่ไม่ไม่
รูปที่สามมีกี่ลูก
เจ็ด
สี่
เอ้ย
เห็นไหม รูปที่ห้ามีกี่ลูก บอกได้เลยว่าหก
ครับนะก่อนนะทุกคน
คือรูปที่มันห้อยอ่ะ มากกว่าจำนวนรูป แล้วเขาถามว่ารูปที่เท่าไหร่ไม่รู้แหละ ที่มีสีดำเท่ากับสีขาว
อืมรูปที่เจ็ด
เห็นนะ อันนี้เงื่อนไขที่หนึ่ง เดี๋ยวดูต่อนะครับ
อืมน่าจะเป็นรูปที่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 
เดี๋ยวพี่ลบก่อน
รูปที่รูปที่รูปรูปรูปที่สาม no
อ่ะ ดูต่อ
no
โอ้ย โทษโทษ ดูต่อ อ่ะริวดูใหม่
อะไร โป๊กเลย
รูปที่หนึ่ง
ครับ
มีลูกสีดำที่อยู่ข้างๆกี่ลูก
อืมสอง
สี่เด้ ดูยังไงสอง
สองอ๋อตัวนี้เป็นตัวตัวผมไม่เห็นตรงนี้
อ่า โอเค
ผมไม่เห็นตรงนี้
รูปที่สองมีสีดำที่อยู่ข้างๆกี่ลูก
อืมหก
หก เก่งมาก รูปที่สามมีสีดำที่อยู่ข้างๆกี่ลูก
เจ็ด
ดูก่อนแล้วค่อยตอบ
แปด
หืม
แปดครับ
แปด เก่งมาก แปลว่าตัวเลขเกิดจากอะไร รูปที่ห้าบอกได้ทันทีว่ามีกี่ลูก ตอบมา หก
สิบ
ใช่ป่ะ
สิบ
คูณเท่าไหร่ สองเป็น
สองสิบสองสิบสอง
สิบสอง ถูกต้อง เพราะนั้นเราเริ่มรู้แล้วว่าสีดำเกิดจากอะไรครับ สีดำ
เกิดจากเกิดจาก
เกิดจากเอาจำนวนรูปใช่ป่ะ
ใช่
ตัวห้อยใช่ไหม
ใช่ครับกระเพาะ
บวก สองเท่าของตัวข้างใช่ป่ะ ดูสิ ดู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 
ครับ
ให้เฉลยต้องดูด้วย
ครับ
ตัวห้อยบวกสองเท่าของตัวข้าง
ใช่แล้ว
โอเคไหม
ครับ
แล้วตัวห้อยเนี่ยมันห้อยมาเท่าไหร่ รูปที่สมมุติพี่ให้รูปเป็น x นะครับ ตัวห้อยก็คือ x บวกหนึ่ง ตัวข้างก็คือ x บวกหนึ่งเหมือนกัน โอเค นี่คือสีดำ ต่อไปพี่จะพิจารณาสีขาวบ้าง ดูให้ดี พี่ขอลบก่อนนะ
ครับว้าวกดหนีไปเลยได้เหรอ
อ่ะ เดี๋ยวดูสีขาวบ้าง
อ๋อ เย้จะจะ
เดี๋ยวเพิ่งเขียน เอาเอา
อะไรอ่ะ
ดูสีขาวบ้าง
อ๋อจะจะ
สี สีชมพูอ่ะ สีขาวรูปที่หนึ่งมีกี่รูป
อืมมีทั้งหมดหนึ่งลูก
อ่า รูปที่สองมีกี่รูป
สามลูก
รูปที่สามมีกี่รูป
ลูกที่สามหกลูก
ดู ดูก่อนแล้วค่อยตอบ
หกครับ
หกรูป ถูก
ผมถูกแล้วนี่
อ่า อันนี้มีสาม อันนี้มีหนึ่ง รูปที่สี่มีกี่รูป ดูแล้ว
รูปที่สี่เหรอครับมีทั้งหมด สิบรูปครับ
หืม
สิบครับ
สิบรู้ได้ไง
สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดครับ
หกบวกกับเท่าไหร่
หก
บวกกับสี่เป็นสิบ
อ้าวแล้วผมก็ถูกแล้วนี่
รูปที่ห้ามีกี่ลูก
เออรูปที่ห้าเหรอครับง่ายง่าย
สิบบวกกับเท่าไหร่
สิบห้าแล้วบอกห้า
ถูก สิบบวกกับห้า และจริงๆแล้วแต่ละลูกนี่คืออะไร
อื
รูปที่หนึ่งนี่คือมุกเดิม
ม
หนึ่ง รูปที่สองนี่คือหนึ่งบวกสองเป็น สาม รูปที่สามนี่คือหนึ่งบวกสองบวกสามเป็น หก รูปที่สี่นี่คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่เป็นสิบ ก็บวกกันไปเรื่อยๆจนถึงเลขนั้นน่ะ โอเคไหม
ครับ บวกถึงยี่สิบกว่าเนี่ยได้
ใช่ เพราะนั้นสีขาวนะครับ สีขาวเท่ากับ นะ หนึ่งบวกไปเรื่อยๆจนถึงตัวนั้นน่ะ พี่ให้เป็นเลข y ก็แล้วกัน โจทย์ถามว่า ต้องเป็นตัวตัวเลขที่เท่าไหร่ ข้างซ้ายกับข้างขวาถึงจะเท่ากัน โอเคไหม
อื ม
อันนี้ใช้สมการช่วยนิดหน่อย ค่อนข้างยากดูดีๆ
ครับ
ขั้นแรกเข้าใจสีดำยัง
อืมนะ
เกิดจากตัวห้อยแล้วก็สองเท่าของตัวข้าง
ขอดูแป๊บหนึ่ง
อือฮึ
อืมอืม
อ่าขั้นที่สองเข้าใจสีขาวยัง
อื ม
สีขาวเกิดจากการบวกแบบสามเหลี่ยมอย่างที่เราเคยทำตอนวางไม้ขีดอ่ะ
ใช่
หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกไปจนถึงตัวเลข
ครับไปถึง
โอเคไหม
y
โอเค เพราะนั้นขั้นแรกขอคิดรวบยอดข้างซ้ายนี่ก่อนนะครับ ให้เป็นเลขที่มันสวยๆกว่านี้
ขอโทษค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ อ๋อได้ครับ ครับครับครับ
ไปไหนอ่ะ
ไม่ไปแค่นี้เองใกล้ๆเดี๋ยวเผื่อจะเผื่อจะเสียเวลา
อ่าได้ครับ อ่าดู ขอคิดเลขที่มันสวยกว่านี้ สองนี่เป็นยังไงกับข้างข้างในได้ อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
อืมเล็กครับ
เฮ้ย เขาเรียกว่าอะไร แจกเข้าไปเขาเรียกว่าอะไร
แจกแจง
แจกแจง คูณแจกแจงได้ ดูดูดู เพราะนั้นพี่จะได้ x บวกหนึ่งใช่ไหม
ครับ
บวก สอง x บวกสอง รวมความพี่ได้ เท่าไหร่ครับ สาม x บวกสาม โอเคไหม พี่ได้ สาม x บวกสาม นะครับ ทีนี้มาดูข้างขวา ทีนี้มาดูข้างขวา พี่ก็หนึ่งบวกไปเรื่อยๆ จนถึงตัวมันน่ะ โอเคไหม
ครับ
อ่ะสมมุติเลข x มาเลยก็แล้วกัน ริวเอ๋ย
ครับ
ริวจะเอา x เป็นเท่าไหร่ดี
x
อืม
เป็น
อันนี้พี่รวมความให้ง่ายกว่านี้ สาม แล้วก็เป็น x บวกหนึ่ง
ครับ
อือฮึ เอา x เป็นเท่าไหร่ดี ชอบเลขอะไรบอกมามั่วๆมาเลขหนึ่งก่อน
อืมเลขห้า
ชอบเลขห้า ห้าบวกหนึ่งเป็น
เออห้าบวกหนึ่งเหรอครับห้าบวกหนึ่งหกครับ
หกคูณสามเป็น สิบแปด
เลยครับแปด
ถ้าได้เลขห้า อันแรกเป็นสิบแปด อันที่สองเป็นเท่าไหร่
ไม่เหมือนกันเลย
ห้าบวกสี่บวกสามบวกสองบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ครับ
อืม
ห้าบวกหนึ่งเป็นหก สี่บวกสองเป็นหก หกสองสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า
อืมก็น่าจะใช่ใช่ครับ
เท่ากันยัง สิบแปดกับสิบห้า มีเท่า สิบแปด สิบห้า ไม่เท่า เอาเลขหกสิครับ หกบวกหนึ่งเป็น
หกบวกกับหนึ่งเหรอครับเจ็ด
เป็นเจ็ดคูณสาม เจ็ดสาม
เจ็ดสอง
ยี่สิบเอ็ดเด้อ่านสลับกัน
เจ็ดสาม
สองหนึ่ง อ่า
ก็สี่สามไม่ใช่เหรอครับ
อันนี้บวกเข้าไปอีกเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ เออที่บวกอีกหกครับ สิบห้าบวกหกได้เท่าไหร่ครับ
เฮ้ยยี่สิบเอ็ดครับ
ตรงกันยัง
อืมฮึลองครับ
เราพบว่ารูปไหนที่สีดำกับสีขาวเท่ากันครับ
เอาใส่สีดำสีขาวเหรอครับอื
รูปที่หก
ม หกครับ
เก็ตยัง
เก็ตแล้วครับ
ไม่ได้ยากมาก แต่ยากพอสมควรต้องใช้สมการเข้ามาช่วย
ใช่
อ่า เห็นไหม เขาบอกว่าจากรูปต่อไปนี้เนี่ย d dog มีค่าเท่าไหร่
อีด็อกเหรอครับด็อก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 
นะ อ่า ดูนะ ขั้นแรกเลย ดูนะ
ครับ
ตัวนี้เลขอะไร
หนึ่ง สามสามห้า
ห้า เจ็ด ตัวต่อไป
เจ็ด เก้า
ถูก งั้นบอกมาเลย หนึ่ง สาม ห้าเจ็ด
เจ็ด เก้า
เก้า สิบเอ็ด สิบ สาม สิบ ห้า สิบ เจ็ด สิบอะไร สิบเก้า
เก้า
ยี่สิบ เอ็ด ยี่สิบ สาม นับเลข รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม รูปที่สี่ รูปที่ห้า รูปที่หก รูปที่เจ็ด รูปที่แปด รูปที่เก้า รูปที่สิบ รูปที่สิบเป็นเลข สิบเก้า
ครับ
A มาแล้วนะ ได้สิบเก้านะ
ครับ
A คือสิบเก้า
เฮีย
ง่ายๆอย่างเงี้ยนับเลขเป็นใช่ไหม ขั้นที่สอง ขั้นที่สองเดี๋ยวเราจะหา C หรือ B ก็ได้ เพราะว่า C กับ B ค่าเท่ากัน ดูให้ดีนะครับ เลขสองโผล่มาก่อนนะ อันแรกเป็นเลขสอง อันต่อไปเป็นเลข
สาม
ห้า
ใช่
ห้าคือสองบวกสามเป็นเลขห้า อันต่อไปเป็นเลข
หก
แปด แปด เห็นป่ะ แปดคือ สองบวกสาม แล้วก็บวกเข้าไปอีกสาม อันต่อไปเป็นเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ดคือสองบวกสามบวกสาม แล้วก็บวกเข้าไปอีกสาม จริงหรือป่ะ
ใช่
อ่า เป็นยัง
ไปแล้วครับ
นี่รูปที่เท่าไหร่
ครับแต่ว่าครับมีความสังเกตอะไรบ้างทำไมตรงนี้มันกับตรงนี้มันเท่ากันอะ
อ่า เท่าไง เดี๋ยวจะบอกให้ นี่รูปที่สี่ บวกสามเข้าไปกี่รอบครับ
ใช่ครับ
บวกสามเข้าไปกี่รอบ สามรอบ
สี่รอบไอ้สี่หาแล้ว
อ่า ถ้ารูปที่สิบ บวกสามเข้าไปกี่รอบครับ
รูปที่สิบครับ
ง่ายเลย ก็คือสองบวกใช
สิบรูปสามสิบ สามสอง่
ใช่ สามเข้าไปอีกสิบรอบใช่ป่ะ เอ้ย เก้ารอบไม่ใช่สิบรอบ
ใช
ต้องลบไปหนึ่ง
่
บวกเก้าคูณสามใช่ป่ะ เก้าสาม ยี่สิบเจ็ด บวกสองตอบ ยี่สิบเก้า เพราะนั้น
ใช
b เท่ากับ ยี่สิบเก้า ครับ
่ ครับ
ซึ่งเท่ากับ c ด้วยนะ
อืม ครับ
จบแล้ว สุดท้ายหาอะไร
คอรอนอหอรอมอคูร่วมมากโอเย
ใช่ที่ไหนเรา สุด สุดท้ายให้หาตัว d dog ใช่ป่ะตัว
ใช่
d dog นี่คืออะไร
สามสองห้าเก้าอืมโดยลองอ่ะเออขอคิดก่อนนะ
ดูออกไหม เอาสองตัวนี้คูณกันแล้วลบตัวบน
ใช่ผมรู้แล้วครับแต่ว่าผม
อ่า นี่ก็เหมือนกันดูนะ
เรียนอ่ะใช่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 
ห้า ห้า ยี่สิบห้า
ยี่ห้าลบสามเหลือยี่สิบสอง
ลบสามเหลือยี่สิบสอง ใช่ป่ะ แปด แปด
หกสิบสี่
หกสิบสี่ ลบห้าเหลือห้าสิบเก้า
ลบห้าเหลือห้าสิบเก้า
จบเลย ยี่สิบเก้า คูณ ยี่สิบเก้า ได้เท่าไหร่
เออ
ไม่รู้ตั้งเลขใช่ป่ะ ถูกไหมคูณกัน
แล้วก็เป็นเอ็ดสิบสี่
อขอลบส่วนที่ยังไม่ใช้
อืม
เก้า เก้า แปด สิบเอ็ดใส่หนึ่งทด แปด เก้า สอง สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ใส่หกใส่สอง เก้า สอง สิบแปดใส่แปดทดหนึ่ง สอง สองเป็นสี่เป็นห้า ได้หนึ่งได้เท่าไหร่
อืมไม่
แปดต้องการอีกสองเหลือสี่ทดไว้หนึ่ง ได้แปดร้อยสี่สิบ
สี่สี่
เอ็ดลบออกด้วยเท่าไหร่ครับ
เลือดออกเหรอครับ
ลบออกด้วย a ก็คือสิบเก้า
ครับ
เก้าลบไหวไหม
ไหวครับ
สวัสดีครับ
มาเอาครู
อ่า
ครับครูออกกัน มาไปนั่งน้ำเงิน
ทำไม นะ
มาเขาไปนั่งน้ำเงินครับเข้าไป
อ๋อ
เดี๋ยวนั่งน้ำเงินโอ้โห
ไม่มีเก้าอี้
ไปข้างนอกไปข้างนอก
เดี๋ยวเอาไฟเอาก็เย็นก็ได้
เอาได้ได้เอาเอาเอาเลยครับเอาเลยครับเชิญเลยครับ อ่าลบเร็วเก้าลบไม่ไหวใช่ป่ะยืมมาหนึ่งเนาะ
ใช่
ไอ้นี่เหลือแค่สามยืมมาหนึ่งลบเก้าเหลือสองดูด้วยสามลบหนึ่งได้สองแปดร้อยยี่สิบสองเป็นคำตอบ
สอง สอง ครับ
เห็นไหมไม่ได้ยากมาก
ครับ
นี่รับโทรศัพท์ไหม
อ๋อครับนี่มาครับ
อ่ะข้อที่สามสิบแปดเขาบอกว่า สามชั่วโมงสี่สิบแปดนาทีสามสิบวิตรงกับข้อใด
ข้อที่คองู
พิษ
คอคอควายก็ได้
อย่ามั่ว
คองูขอไข่
เดี๋ยวโดน
เย่ทุกข้อเลยเย่ล็อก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 
หยุดหยุด
เย่ พอด พอดเว้ย
อ่ะ ดูนะ
ได้ได้ได้
สามชั่วโมงสี่สิบแปดวิ เดี๋ยวต้องคิดอย่างนี้ครับ สี่สิบแปดวินาทีเนี่ย
ครับ ครับ คือ
มาจากกี่นาทีมาจากกี่วิ
เออหนึ่งวินาทีครับ
มาจากหกสิบวิ
อ้าวเหรอครับไม่ใช่หนึ่งวินาทีเหรอครับมันก็จบเขียนว่าหนึ่งวินาทีเนี่ย อ้าวเมื่อกี้เห็นนะหนึ่งวินาทีจากไหน
แล้วหกสิบวิเนี่ยมันต้องถูกแปลงเป็นสิบ
ฮะ
เพราะนั้นสี่สิบแปดวิมีค่าเท่าไหร่เทียบยัตยาง
ฮะ ทำได้ไงอ่ะทำไม่ได้หรอกว่าที่อย่างเงี้ย
ทำได้
จริงเหรอ
อ่าศูนย์ตัดศูนย์ หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกห้าสามสิบหกหกสามหกหกเจ็ดสี่สองหก
หกแปดไม่แปดหกสี่ แปดไปสิบแปด
แปดสี่สิบแปดคำตอบก็คือ
โอ้ย
สามจุดแปด ข้อคอควาย เห็นปะ
ครับ
ไม่มั่ว
เก่งอ่ะเก่งอ่ะ
ไม่มันไม่ให้เก่งมันอยู่ที่เราเข้าใจแล้วเราไม่มั่วเราอย่ามั่ว เพราะแบบก็เรามั่ว
เอ้าผมขอลองทำข้อนี้เรื่องได้ปะ พ่อค้าขายกางเกงตัวละ เท่าไหร่เนี่ยเก้าสิบแปดบาท
ใช้ปากกาใช้นิ้วง่ายกว่ามั้ง
ไม่เอาใช้ปากกาดีกว่า ขาดทุนสิบสี่บาทพ่อค้ามีกี่เปอร์เซ็นต์นะอะไรนะพ่อค้าละขายกางเกงราคาเก้าสิบแปดบาทใช่ไหม
อืม
แต่ขาดทุนต้องสิบสี่บาทเหรอ
อืม
พ่อค้าขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์
อือฮึ
แหมอันก่อนอื่นก็เก้าสิบแปดบวก สิบสี่ เก้าสิบแปด เก้าสิบแปดแปดแล้วก็ สิบสอง สิบสิบเอ็ด สิบเอ็ด
ต้นทุนร้อยสิบสอง
ครับร้อยสองต้นทุนคือร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
อือฮึ อือฮึตั้งบัญญัติไตรยางศ์เลย
ใช่นั่นไงอะ ไม่เป็นไม่ต้องตั้งหรอกเดี๋ยวก่อนผมตั้งเองครับ
มาตั้งให้
ไม่เป็นไรครับร้อยสิบสองใช่ไหมครับ ร้อยสิบสองโอเค ถ้าร้อยสิบสองเอาสิบสี่ตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วคูณด้วยหนึ่งร้อยไอ้หารด้วยหนึ่งร้อยใช่ไหม ใช่ปะ
ไม่ใช่มั้ง
โอ้ยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่มั้ง
ตัดกันตัดกันตัดกันตัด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  ให้สองก่อนเลย หก ห้าสิบสองอีก สามยี่สิบห้า อือฮึ สิบสี่คูณกับ โอเคไม่ใช่
มาเฉลย
ขอได้กันนี้ครับ
ดู
เจ้าเมเจ้าเม เจ้าเมเจ้าเม ตา ดา
มาถูกทางแล้วร้อยสิบสองอ่ะ ต้นทุนคือเท่าไหร่ครับ ร้อยสิบสองขาดทุนเท่าไหร่ครับ
ขาดทุน ขาดทุนขาดทุนขาดทุน
สิบสี่บาท เพราะนั้นถ้าเกิดต้นทุนเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยจะขาดทุนเท่าไหร่ครับ
ครับ
สิบสี่คูณตัว
อืม
ใกล้หารตัว
หารตัวไร
ไกลถูกต้อง
ครับครับเก่งมากเลยอ่ะผมนี่ไงอ่ะโอ้โหโอ้โห
ไม่ต้องคูณเลขก็ได้ดูเฉยๆ
โอ้
ดูเฉยๆ
โห
เลขจะต้องมากหรือน้อยกว่าสิบสี่ครับ
เออมากกว่า เอ้ยไก่น้อยกว่า
ทำไมถึงน้อยครับ
เออเพราะว่าต้องน้อยกว่าเอ้ยเพราะว่าตัวนี้มัน เลขตัวไหนตัวเลขตัวนี้กับตัวนี้มันต้องน้อยกว่าเพราะว่า
ผลอ่ะ ผลลัพธ์อาจจะต้องมากกว่าหรือน้อยกว่าสิบสี่
มากกว่า
อย่ามั่วสิ ดูดิ
เอ้ยอื
ตัวหารมากหรือตัวหารน้อย
ม อืมมาก
มาก งั้นผลลัพธ์มากกว่าหรือน้อยกว่าร้อยสิบสี่
น้อยกว่า
อ่า น้อยกว่า ถูก ข้อไหนที่มากกว่าร้อยสิบ มากกว่าสิบสี่ ผิดทันที ผิด
ผิด
ผิด ไม่ข้อนี้ก็
ข้อนี้
ข้อนี้ เอาล่ะ ลองคิดเลขดูนะครับ เอาแม่สองหารแล้ว เอาแม่อะไรหาร
สองครับแน่นอนนะผมต้องสองนะ
สองได้เจ็ด เขียนไม่ค่อยติด
จะเป็นยาวก็ได้ก็
สองหารนี้ได้เท่าไหร่ ได้ห้าสิบหก ได้ห้าสิบหก เอาแม่อะไรหารอีก เอาแม่สองหารอีกอ้าว
ห้าสองอีกครับ
ได้ห้าสิบ สองหารห้าสิบหกได้เท่าไหร่ ได้ยี่สิบเท่าไหร่
ห้าเอ้ยยี่สิบ แปด
แปด เอาสองหารอีกได้ที
เจ็ด
ได้สิบสี่ สองหารนี้ได้ ยี่สิบห้า เอาแม่เจ็ดได้แล้วสิเนาะ เจ็ดหารสองได้ สองสองหารยี่สิบห้าได้
เจ็ดเจ็ด เจ็ดหารยี่สิบห้าสิบสี่ครับ โอเคตอบยี่สิบห้าส่วนสองคำนวณเราก็ต้องกลายเป็นทั้งหมดสิบสองส่วนห้า
สิบสองจุด ห้า ถูกต้องจบ
ถูกต้องมีติ๊กถูกด้วยอีก
อืม
Made with Doodlecast Pro.